สวัสดีครับ เจอกันอีกนะครับ เวลาหิวกินอะไรก็อร่อยนะครับ วันนี้นี่มียำปลากระป๋องนะครับ อาจจะดูเผ็ดหน่อยนะ ราดปลา ปกติมันจะไม่ค่อยกินเผ็ดนะ อันนี้หม่าม้าจะทำ อันนี้หม่าม้าทำให้กินนะครับ อันนิดเดียวพอ <laughs> แล้วก็นี่ครับ ของโปรดคนไทย ไข่เจียว แต่แบ่งหน่อยนะครับ ซอสนิดนึง ว้าว ไปครับ กินกัน อ๋อ แล้วก็นัดมีหมูทอดด้วยนะครับ แล้วก็ข้าวเหนียว นี่ จริงๆ แล้วกินอะไรก็อร่อยครับ เวลาหิวอะ แต่แค่เราเป็นคนไม่ค่อยกินเผ็ด แต่หม่าม้ายำอร่อย พวกปลากระป๋องเนี่ย แต่รสจะจัดหน่อย เนี่ย ใส่ไปคำโตๆ เลย แต่จริงนะ ไข่เจียวกินอากาศอะไรก็อร่อย เนี่ย กินนะครับ อื้อหือ เนี่ย อร่อย เนี่ย คำใหญ่ๆ อันนี้มีหอมแดงด้วยครับ นี่ นี่ครับ หอมแดงนิดนึง เอาข้าวมาครับ ก็เอาไข่เจียวโปะลงไป นะครับ เอาโต อร่อย ทำตัว โอ้ย จัดไปครับคำสุดท้าย ยำปลากระป๋องครับวันนี้ อร่อย ขออีกเลย ครับ ได้แล้วครับ กับข้าวง่ายๆบ้านๆ ทำอะไรกินก็อร่อยครับ จริงๆแล้ว อยู่ที่เราชอบเลย บ๊ายบาย